วันนี้ก็เป็นเจียวดาวค่ะทุกคน ที่มาของคำว่าเจียวดาวนั่นก็คือสองหนุ่มเขาคนนึงทำไข่เจียวคนนึงทำไข่ดาวนั่นเอง หลังจากที่มีการเรียนฝึกทำไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวกันไปสองหนุ่มอะค่ะ เล่นเสร็จแล้วเขาก็มาทำกินกัน เคยเป็นไหมว่าเวลาที่เราทำอะไรเป็นนะ เราก็อยากทำอยู่อย่างนั้น อยากทำซ้ำๆ แล้วก็จะอยากทานบ่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ตอนนี้ก็มีหนึ่งเมนูที่ทำเป็นแล้วสามารถทำเองได้ เราดูจังหวะกลับไข่ของพี่ธีปึ๊บ โอ้โห เขาให้สิ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอยู่ในกระทะเป็นสีนี้เวลาหยิบขึ้นมาหรือว่าเราตักขึ้นมานะ มันก็จะเหมือนจะเริ่มเข้มแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ธีค่อยๆทำไปลูก ย้อนไปสมัยเด็กๆเชื่อว่าน่าจะเป็นเหมือนกันแหละ ตอนเด็กอ่ะเราทำอะไรเป็นบ้าง คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็สอนทอดไข่เจียว ทอดไข่ดาว สอนต้มไข่ เออ ก็เมนูไข่นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะ เมนูเจียวของพี่ธีก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ เปิดหม้อมาไม่มีข้าว อาจจะหาไปถึงไหนเนี่ย จริงๆแล้วคือที่ร้านคุณตาคุณยายนะคะ ก็ทำอาหารตามสั่งแต่ว่าผ่านแอป เวลาที่ทำนะตอนนี้ก็คือเริ่มมืดเริ่มค่ำกันแล้ว เหมือนเล่นกันทั้งวันนะคะ ก็เริ่มหิวแล้วก็ไม่รู้จะทานอะไร ก็เลยมาทำเจียวดาวกันนี่เอง ว่าแต่พี่ธีนี่ตักข้าวเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยบอกว่าระวังนิดนึงนะดูข้าวอ่ะ ดูมันเหมือนน้อยแต่เวลาเราทานอ่ะมันจะเยอะมากเลยนะ นี่ไงหน้าตาไข่เจียวของพี่ธีเขา นี่ไข่เจียวแล้วเสร็จแล้วโปะข้าวเรียบร้อยค่ะ ทุกคนน่ากินไหมหน้าตาโอเคใช้ได้เลยนะ เสร็จแล้วจากที่โปะข้าวเรียบร้อยแล้วก็จะเดินไปหาซอสมะเขือเทศนี่ไงเรียบร้อยแล้ว เวลาที่ทานไข่เจียวนะพี่ธีเขาก็จะทานกับซอสมะเขือเทศ แต่ถ้าหากเป็นไข่ดาวพี่ธีก็จะทานกับซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน ของพี่ธีนะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทาน แต่ว่าพี่ธีจะยังไม่ทานพี่ธีบอกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนครับมีรอหยกก่อน ส่วนน้องหยกนั่นเหรอ น้องหยกก็ทานเป็นไข่ดาวค่ะทุกคนเขาเลือกเป็นไข่ดาว สองคนนี้ชอบไม่เหมือนกันนะ ดูหน้าตาสิ อื้อหือ น่าทานเหมือนจะกรอบนอกหรือเปล่า แต่ดูรู้แหละก็เหมือนจะตื่นเต้นกันอยู่ก็ยังเอ๊ะยังไงสุกหรือยังแบบไหน แต่เราก็สอนไปแล้วค่ะว่าความสุกมันมีหลายระดับ สุกมากสุกน้อยสุกกลางแล้วแต่ว่าเราชอบนะ แต่ที่ยืนนิ่งคือไม่รู้ว่าจะยังไงสุกหรือยังหรือจะเอาขึ้นตอนไหนอะไรยังไงค่ะ แต่ตอนหน้างานที่ทำจริงๆค่ะ ผู้ใหญ่ก็ได้สอนไปแล้ว ดูจานของพี่ธีสิ พร้อมทานมากๆเลย <laughs> เห็นแล้วก็หิวตามนะ ด้วยความว่าขอรอเพื่อนก่อนครับมีเราจะทานพร้อมกัน เรามีที่ที่ต้องทาน และที่ที่จะทานนั่นคือที่ไหนล่ะ โอ้โห นี่ไง บันไดมีใครเป็นบ้างทุกคน เราไม่เคยเห็นนะว่าเขาทานกันที่นี่ และเนี่ยก็เป็นครั้งแรกของเขา การนั่งทานโต๊ะทานข้าวธรรมดานั้นน่ะ โลกไม่จำ เราก็ต้องทานอะไรที่มันแปลกใหม่ ไม่รู้ไปคิดกันตอนไหนนะ สองหนุ่มเนี้ย <laughs> เห็นแล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะขำเป็นภาษาอะไรดี เออ มีคอมเมนต์ก่อนหน้านี้พี่เขาบอกว่าอีกหน่อยจะต้องปีนขึ้นหลังคาไปทานบนหลังคาแล้ว <laughs> สงสัยน่าจะจริง เพราะก่อนหน้านี้เราปล่อยภาพนิ่งออกไปค่ะทุกคนเรายังไม่ได้ปล่อยวิดีโอให้ดู ถามว่าฟินตรงไหน อืม ก็คงฟินนั่นแหละ ถ้าไม่ฟินก็คงไม่ลองมาทานดูนะ พูดถึงนะ <laughs> ยิ้มแฉ่งให้กล้องอีกด้วย เออ มิติใหม่ของการทานเจียวดาวค่ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะว่าทานแล้วอ่ะมันจะฟินแบบนี้หรือเปล่า หน้าตาจะยิ้มแฉ่งแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้แบบนี้หรือเปล่า